ฉันอยู่ไหน ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้หนึ่งทำไมลงมาเนี่ย มุด มันคืออะไรกัน ปึ๊บ เป็นบวกก็ได้เข้ากับ2 อุ้ยเป็นไอเดียที่ดีอยู่นะเนี่ย งั้นลองเอาบวกเอ้ยอีบวกมาได้ด้วย ก็1 1 1เฮ้ยก็เป็น3สิ นี่นี่ก็4 5 6 7 8 9 10 10เหรอ โอ้เป็นรูปของข้าเลย ปึ๊บ เฮ้ย โอ้อะไรวะน่ะ ปึ๊บแม่สองเหรอ โอเคปุ๊บ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ เออ20 20เนี่ยฟึบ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 100ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นั่งดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะอุ้ยเก็บได้เหรอเนี่ย นั่นก็ดีเลย เฮ้ยเป็น100นั้น เราก็สามารถเอาแท่งนี้ เอาก็ได้ ก็ ติดลบ เอา98ก็เป็น0ลองเอา1ก็เป็น1มา เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะ เฮ้ยหวัดดีเฮ้ย หวัดดีเราไม่ได้ทำอะไรนายหรอกเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมยายา โอ้ยอะไรวะเนี่ย เกือบจะได้ออกจากที่นี่แล้วเชียว เฮ้ยห้องกลับมาเล่นต่ออีก ปึ๊บ รู้สึกดูไม่ดี เออ ไม่ดีเลยอ่ะ เอ้ย ไม่ดีอ่ะ เฮ้ย ของที่ดังได้เหรอ นั่น เออไม่ดีเลย ปึ๊บอู้ อู้นี่ ยังไงฟัว ฮึบอู้ อู้นี่ ครับ ฮึบ โหนี่ โอ้เป็นศูนย์เหรอ โอ้ แต่ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดีเอ้ย โอ้โอ้มันเหมือนเกมเลยนะเนี่ยโอ้ my god สูงจังเลยโอ้ my god จะพังไหมเนี่ย อะไรช่วยผมด้วย นี่ปิดก่อนดีกว่า โอเค ปึ๊บ นี่นี่ ฟบฟบนี่ ได้ ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี ปึ๊บ โอ้ ตัวแรกก็ยังดี ว้าว เออ ปึ๊บ โอ้ 1,000 skill skill เออ นี่ ปึ๊บ เก็บ เออ ปึ๊บ ศูนย์ ใช้เวลาคุยกับแม่ นี่เลย บวกเลขได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาจริงๆ อะ ไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรดี โอ้ ตอนนี้ เอาอีกแล้ว ตัวอีมันจะมาอีกแล้ว ตัดประตูนะ โอ้ย แกหนีฉันไม่ยอมหรอก มานี่เลย มานี่เลย แกทำข้ามาเสียหาย โอ้ ขนาดแกยังดีกว่านี้เลยเหรอ เช็ดด้วย โอ้ย ทำไมถึงแกทำอย่างนี้ เฮ้ย ฮะ แกกลัวใช่ไหม นี่ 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 เออ โอ๊ย เออ นี่ เออ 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 ธนูเอาไว้แจกธนู นี่ โอ้ย แกเสียอีกแล้ว ทำไมแกถึงขึ้นมาข้างบนได้ นี่ไง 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 แกกลัวหรือยัง แกยอมสารภาพ โอ้ย แกเป็นตัวอะไร นี่ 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 อะไร โอ้ย จะไม่ใช่นั่นอีกแค่ไหม โอ้ ตัวนี้สามารถไอ้นี่ด้วย เอาจริงๆ มันก็เหมือนเครื่องเล่นเหมือนกันนะเนี่ย เยอะ รู้สึกจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่ ปึ๊บ แต่ยังก็ยังดีนี่ เฮ้ย เดี๋ยว ขีด เฮ้ย เฮ้ย หนึ่ง เออ นั่น อ๋อ ว้าว นี่ ฟึบ yes เฮ้ย อันนี้ โอ้โห คิดดีอะไรออกแล้ว yes นี่ไง เฮ้ ฮ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นเหรอโอ้เฮ้ยเก็บ เราห้องฮึบ มันไม่ได้ฮะ แต่เราจับได้เว้ย นี่ไง รู้สึกได้ขึ้นมาทันที โอ้ย โอเค ตอนนี้ซิล ศูนย์ โอ้ เอ็ม แต่เดี๋ยวนะ มันจะไม่มีนั่นใช่ไหมเฮ้ยมีด้วย โอ้ ไหนนะ มันคืออะไรว้าว มันหมุนไปเรื่อยๆเลยเหรอเฮ้ยนี่ เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเอาจริงๆมันเหมือนซ่อนได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ my god ทำให้เกิดพลังงานแล้ว ลองเอาไอขึ้นมาหน่อยว้าว พายุเข้าขึ้นเยอะเลย อืบ อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอแกมานี่เลยอุ้ยแกมานี่วะอุ้ย นี่แกมานี่เลย มาสินี่นี่นี่ยิงเลยนี่นี่จะขี่ให้แกเอ้ย ว้าว นี่หมุนเป็นพายุเข้า มอส เฮ้ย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 กระโหลกกระโหลกกระโหลก ระเบิดเวลา เฮ้ยฉันเอาเบอร์สีไปแล้ว นี่ ไหนก็มาสิ ไม่นะ ไม่ ฉันวางไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย ฉันรู้แล้ว ว้าวว้าว ฟองพลังของเขาให้เลย เฮ้ยออกไปแล้ว Come on, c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 ome on. เป็นปืนสักทีกว่าจะได้ เดี๋ยวดีเย็น มาสิครับผมไม่กลัว ใครอยากมาก็มาฉันไม่กลัวหรอกนี่ กลัวแล้ว รู้สึกจะไม่มีแผลอะไรอีกแล้ว อุ้ยอ้ายอ้ายอ้ายนี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยจะดีจะดี นี่นี่นี่นะ ถึงเวลายิงข้างล่างอเมริกันเท็กซัสโดนเลย ตามมาทั้งหมด ว้าว ว้าว เวลา ว้าว ฉันรู้สึกไม่ดีแล้ว โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย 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 ช่วย เอาโอเค โอ้ย มันตามมาเยอะแยะเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ my god เดี๋ยว มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว มันเหมือนคนเดิม เดี๋ยว ไม่นะ ไม่นะ ก็ได้ทำได้เลยครับ ว้าว แย่แล้ว แย่แล้ว เออ เออ เดี๋ยว เรามีวง แล้วอันนี้คือ โอ้โห อุ้ย ไหนเธอเร็วมาก นายก็มาดิ นายก็บินขึ้นไปสิครับ นี่ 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 จบ จบครับ ว้าว เดี๋ยวก็มาสิ มาดิครับ มาดิครับ ปงปังผี โอ้ มัน easy เกิน มัน easy เกิน เตรียมตัวสิครับคุณ ถึงเวลา ว้าว ไม่นะ ไม่นะ ว้าว นี่ อือ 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 ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะเนี่ย ตัวเอ มานี่เร็ว ตัวเอ ว้า ว้า ไปแล้ว เออ เออ นายอย่าเพิ่ง นายก็นายไปทำข้าเองก่อน
ไม่เหมือนกันเลย
อืม พี่จับมือกัน เพิ่งมาจับมือตอนนี้เอง เออตอนนี้เราห้องหาทางออกอะ คือตอนนี้ กลายประตูเข้าไป ได้ไหมเนี่ยก็คือว่าเขาที่ผมเพื่อนมากเลย เนี่ยเฮ้ย it is ตอนเนี้ย นี่ เราขอ นี่ นี่นี่นี่ข้ามีอีกวิธีนะ นี่นี่เนี่ยดูนี่ก่อน เข้าไป เดี๋ยวข้าจะทำอะไรนะ นี่ครับจัดการเลย นี่นี่นี่โอเค เดี๋ยว โอ้โห โอ้ my god บ๊ายบายบ๊ายบายครับพี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ของมากพี่ส้มแดงนี้ เพิ่มพี่เล็ก แล้วก็อันนี้แล้วก็ stream อยู่เพิ่ม ไม่งั้นคนเขาด่านะ เออโอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อนสวัสดีเราขอไปด้วยเราขอไปด้วย ฉันเดินมาแล้ว ว้า ดึง ดึง